โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะวันนี้มาสอนวิธีการปั้มไลค์โพสต์อิโมจิของ Facebook นะครับโดยเว็บไซต์ของ LIKE-KM นะขั้นตอนแรกแค่ไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งได้เลยนะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครสมาชิกแล้วให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับให้ทุกคนไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook IG TikTok YouTube นะสามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นไลค์โพสต์อิโมจินะครับของหมวดหมู่นี้นะแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะ บริการจะเป็นอิโมจิเป็นหัวใจนะครับนี่นะ ตัวแถม 10% นะครับหัวใจนะแล้วก็กดเข้าไป คำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับตรงนี้ ละ ให้มาวิธีการเอาลิงก์นะให้มาที่หน้าโปรไฟล์เฟซของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็เลือก โพสที่เราต้องการปั๊มอิโมจินะผมจะ test เป็นโพสนี้นะกดตรงเวลานะครับแล้วก็คัดลอกดึงด้านบนมาเลย อย่าลืมเปิดโพสเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ก็ลิงก์มาใส่ในส่วนของลิงก์ตรงนี้แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มนะผมจะ test สัก100หัวใจนะครับนี่นะ12 บาทเท่านั้นนะครับ กดสั่งซื้อเลย นี่นะหลังจากการสั่งซื้อแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับให้จำรหัสตรงนี้ไว้ได้เลยนะ2412นะครับแล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะ2412นี่นะครับสถานะรอดำเนินการอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่เคยเติมเงินนะครับผมสอนวิธีการเติมเงินนะคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้นะแล้วก็ เลือกช่องทาง3ช่องทางที่เราต้องการเติมนะครับสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองเปานะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ สำหรับติดต่อแอดมินสามารถติดต่อแอดมินได้24 ชั่วโมงนะครับสามารถแจ้งยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งได้เลยนะอย่าลืมใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับเลขตรงนี้นะ ไปดูดีกว่า ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยนะไม่ถึงปั๊มไปเมื่อสักครู่นะขึ้นเลยนะครับ นี่ แถมพูดแถมเยอะมากนะเราปั๊มไป100หัวใจเท่านั้นนะครับตัวแถมนี่นะ แถมมา72หัวใจนะครับโอ้โห นะ172หัวใจแล้วนะสำหรับใครที่ต้องการปั้มไลค์อิโมจิของ Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ